โอ้โห เป็นไงบ้างวันนี้
ก็พอใจผลงานอยู่ครับ
คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ไหมเนี่ยวันนี้หรือว่ายังไง
ที่แรกก็ไม่คิดว่าง่ายขนาดนี้ครับ
อืมแรกๆเราวางแผนวางเกมยังไงบ้างตอนแรก
ผมก็ศึกษาเกมมาดูเขามีหมัดมีอะไรก็บล็อกไป
อืม แล้วเรามั่นใจยกไหนเลยวันนี้
มั่นใจยกสามครับ
ยกสาม
ครับ
ทำไมถึงมั่นใจยกสามเลย
ก็เขาไม่สู้เขาหรอกขวางได้
ไม่สู้เข่าก็คือ วงในก็คือว่าขวางอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยมั่นใจเลย
ครับ
โอ้โหวันนี้ถือว่าโดยรวมนี่พอใจผลงานตัวเองไหม
เข้าใจครับ
มีจุดไหนบ้างไหมที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขไฟนี้
ก็มีโดนหมัดมีโดนมังต้องบล็อกไปครับ
การป้องกันตัวอะไรแบบนี้นะอืมเราชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ไฟนี้ไฟที่แปดไฟที่เก้าครับ
เพิ่งเพิ่งมาสะดุดไฟต์ที่แล้วไหมหรือว่ายังไง
สะดุดไฟที่แล้วครับ
ไฟไฟต์ที่แล้วแพ้ใคร
แพ้พลวัตครับ
พลวัต อยากแก้มือสักครั้งไหม
ยากครับ
พิกัดไหนดี
เอาร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
อือก็ แก้มืออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ่ะวันนี้ก็ กลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งก็อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับ อยากขอบคุณ เสี่ยชายสุโขทัยที่ให้สถานที่ซ้อมครับขอบคุณพี่ๆ ค่ายมวยช่องคำแบงค์เพื่อบ้านที่สอนขาวสตางค์ทองครับ
ครับ อ่ะสุดท้ายก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปนะครับ
ฝากติดตามไฟหน้าทำที่แน่นอนครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับ